สวัสดีค่ะ ลมเย็นแฟมิลี่ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ไม่ได้ลงคลิปตั้งนานมากแล้ว คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาดูดอกไม้ที่มีความสวยงามน่ารักออกดอกตลอดทั้งปีทนทานแล้วก็บานนานหลายวันมากๆเลย คือดอกพยับหมอกหรือต้นพยับหมอก อันนี้นิดปลูกไว้ในกระถาง ต้นนี้เขามีอายุตั้งแต่วันที่นิดได้มานี่สองปีแล้วนะคะ ที่อยู่ในกระถางนี้เนาะ เวลาที่เขาเติบโตเต็มที่แล้วมีดอกเนี่ยเขาก็จะเหมือนลักษณะเป็น อ่า เรียกอะไร เป็นคล้ายๆกับกึ่งๆเครือเนาะ เขาก็จะย้อยลงมาจากกระถางแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็จะมีดอกนะคะ อันนี้เนื่องจากว่านานบานหลายวันแล้ว แล้วก็ได้เวลาจะตัดแต่งอีกรอบนึงแล้วค่ะ ในการตัดแต่งต้นพยับหมอกของนิดนี่นิดจะทำประมาณทุกๆ สองสาม เดือน ก็ดูลักษณะอาการของเขานะคะ ถ้าหากว่าเขาออกดอกบ่อยเยอะๆเนี่ย ถ้าเราไม่ตัดแต่งเลยเขาก็จะโทรมต้นจะโทรมนะคะ ดูจากลักษณะก็น่าจะเห็นเนาะ เพราะว่าหนึ่งก็คืออยู่ในกระถางที่มีความแออัด เพราะว่าในกระถางนี้นี่จะใส่ไปสามต้นค่ะ ตอนนั้นซื้อมาจากร้านต้นไม้เนาะ เขาจะขายต้นละ ยี่สิบ บาท สามต้น ห้าสิบ ทีนี้ก็ซื้อมา ถุงเล็กๆเนาะ ถุงเล็กๆ ก็เอามายัดใส่กระถาง สิบสอง นิ้วมันได้พอดีเป๊ะเลยนะคะ ในช่วงแรกๆนี่ก็โอ้ยออกดอกสะพรั่งเป็นวงกลมคือสวยมากๆเลยค่ะ ก็ออกมาตลอดทั้งปีเลยทุกคนคือ แล้วต้นพยับหมอกนี้นะคะ อย่าไปตั้งไว้ในร่มเป็นเด็ดขาดเลย มีอยู่พักหนึ่งนิดเผลอไปตั้งเขาไว้อยู่ในร่ม แล้วก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมพยับหมอกของเราถึงช่วงนี้ไม่มีดอก เออ จริงๆแล้วเขาชอบแดดมากๆเลยค่ะ พอยกมาไว้กลางแดดณจุดนี้นะคะ ได้รับแสงแดดวันละห้าชั่วโมง โอ้โห พยับหมอกมีดอกดีมากๆเลยนะคะ แต่ช่วงนี้ เนื่องจากปล่อยให้มีดอกบ่อยมากๆก็จะโทรม เราจะใช้กรรไกรธรรมดาธรรมดากรรไกรตัดกระดาษนะคะ ตัดแต่งกิ่งก้านที่เก่าๆแก่ๆของเขาออกไปแบบนี้เลยนะคะ ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ ตัดออกไปให้เหลือแต่ ประมาณกึ่งหนึ่งของความยาวของต้นเขานะคะ ง่ายๆเลย จากนั้นนะคะ นิดไม่ได้ทำให้ดูเนาะ เราจะใช้เป็นปุ๋ยคอก นี่จะชอบใช้เป็น มูลวัวนะคะ มูลวัวใส่หลังจากที่ตัดแต่งกิ่งเพื่อเป็นการบำรุงให้เขาแตกใบนะคะ ใบจะได้สีเขียวๆสวยๆนะคะ ในจุดนี้ก็จะเป็นบริเวณระหว่างขอบสระกับขอบกำแพง ก็จะมีพื้นที่ที่ค่อนข้างจำกัด ก็ต้องทำความสะอาดค่ะ พอตัดแต่งเสร็จจะต้องทำความสะอาด นี่ก็จะมีต้นบานบุรี มีชะบา มีพยับหมอก ก็จะใบเล็กๆนะคะ นานๆจะได้เข้ามาชอนชัยในละแวกนี้เนาะ ก็ เอ่อ จะมีใบไม้แห้งนะคะ อยู่ตรงนี้เราก็ต้องใช้ ไม้กวาดทางมะพร้าวนะคะ กวาดกวาดกองกองแบบนี้นะคะ ทุกคน ก็สามารถที่จะนำใบไม้เก่าพวกนี้นะคะ ไปใส่ในแปลงผักหรือใส่โคนต้นไม้หรือเอาไปทำปุ๋ยหมักก็ยังได้นะคะ เป็นยังไงบ้างล่ะคะทุกคน มีใครเคยปลูกต้นพยับหมอกบ้าง ถ้าหากเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาดอกไม้สวยๆน่ารักเลี้ยงง่าย เอาไว้ประดับสวนอย่าลืมนะคะ พยับหมอกช่วงนี้เห็นหลายบ้าน ซื้อมาประดับสวนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสวนราชการหรือว่าห้างร้านนี่เห็นเยอะมากๆเลยขับรถผ่านแถวบ้านนี่เห็นเริ่มมาปลูกกันเยอะมาก เพราะว่าน้องเลี้ยงง่ายแล้วมีดอกสวยด้วยนะคะ อันนี้ดอกชบาจ้า วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ กับการตัดแต่งทรงใหม่ให้กับน้องพยับหมอกของเรา ขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีค่ะ